สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำแกงเหนืออีกนะคะ อาหารเหนือค่ะ แกงหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองนะคะ นี่ค่ะ ต้มแล้วค่ะ หน่อใหม่นะคะ ทำได้2 คืน เนาะ แกงใส่ปลาค่ะ ปลานิลนะคะ แกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลค่ะ เครื่องแกงของเรานะคะ เราจะซอยใส่ด้วยกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นแล้วนะคะ เอาไปโม่ไปปั่นเอา เพราะว่าตำไม่ไหวเนาะ ใช้เครื่องค่ะ ใช้เครื่องนี้ปั่นเอาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ มีหอมแดง กระเทียม รากผักชี ตะไคร้ ขมิ้น ข่า แล้วก็ ผิวมะกรูดเนาะ อยู่ในนี้กันหมดนะคะ ใช้พริกแห้งผสมพริกแดงค่ะ มีกะปินะคะ กะปลาร้า ผงปรุงรส แล้วก็ผงชูรสเนาะ เดี๋ยวเราขอไปโม่พริกก่อนนะคะ ไปปั่นพริกก่อนนะคะ เครื่องแกงเราจะปั่นหมดเลยนะคะ แกงเหนือนี่นะ ถ้าเป็นปลาเป็นของมีคาวนะคะ จะใส่ขมิ้นนะคะ ขมิ้นหอมๆค่ะ เครื่องปรุงจะเยอะหน่อย เครื่องเคียงจะเยอะหน่อยนะคะ เครื่องแกงนะคะ เพราะว่าดับคาวค่ะ เนาะ เดี๋ยวขอไปปั่นพริกก่อนนะคะ เวลาเราแกงสุกเราก็จะใส่ผักชีนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ หรือผักอีตูคุณตูนะคะ ถ้าแกงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่อยใส่นะคะ ตอนนี้เรามาคั่วปลาก่อนนะคะ คั่วให้หอมๆค่ะ แล้วก็ ตักใส่หน่อ ตักใส่ต้มหน่อเลยนะคะ ถือกล้องคนเดียวค่ะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งค่ะ เดี๋ยวก็เอาใส่ใน ที่หน่อเลยนะคะ คั่วให้มันหอมๆพริกค่ะ มือบังกล้องอีกละ ร้อนมาก เสียงฟ้าร้องแต่ก็ไม่เห็นมีฝนเลย หลายวันแล้วร้องดังอย่างเงี้ย เด็กๆก็เปิด YouTube ดูการ์ตูนดู กอไก่ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ ปลาเราคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะใส่เลยนะคะ ปลาเลยใส่ปลาเลย แกงจะเหลืองเลยนะคะแกงหน่อไม้ทางเหนือนะคะ พี่เอ๋ยเอาน้องลงค่ะเดี๋ยวน้องจะตกนะคะ วันนี้อยู่คนเดียวค่ะเลี้ยงหลานไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย ตาไปโรงพยาบาล หมอนัดเหมือนเดิม นี่ แล้วก็ แกงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อค่ะ มาชิมดูนะคะ ดีหรือยังเนาะ ชิมดูก่อนเนาะ ชิมหน่อก่อนนะ หวานหรือยัง ต้มไว้นานเหมือนกันนะเนี่ย หวานแล้ว เหลืองเลย สุกแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ ผักชีต้นหอมค่ะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ หอมดับคาวค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะแกงหน่อไม้ดอง ใส่ปลานิลค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ สุกแล้วค่ะ แกงของเรานะคะ แกงหน่อส้มใส่ปลานิลเนาะคนเหนือฮ้องเนาะนี่ ปลานิลค่ะ คนภาคกลางก็เรียกแกงหน่อไม้ดอง เนาะคนเหนือก็เรียกแกงหน่อส้มนะคะ แกงหน่อส้มใส่ปลานิลแกงหน่อไม้ดองใส่ปลานิลนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะอาหารเหนือเนาะอันนี้คืออาหารเหนือ แกงเหนือนะคะก็แกงคนละอย่างกับทางอีสานเนาะ นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมกันนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะข้อสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะไม่พลาดคลิปอาหารเหนือต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ